สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ 2 ของกลุ่มนมนางยักษ์ของพวกเราครับ โดยคลิปที่ 2 นี้จะเป็นคลิปในการอธิบายในส่วนของขั้นตอนการขายนะครับ ว่าเรามีการขายอย่างไรครับ ไปรับชมกันเลยครับ โดยที่กลุ่มนมนางยักษ์ของพวกเรานะครับ จะไม่มีการขายหน้าร้านอย่างเดียว จะมีการขายแบบโพสต์ลงใน IG ด้วยครับ เพื่อที่จะให้มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ สามารถสั่งนมนางยักษ์ของพวกเราได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานของพวกเราครับ ถือนมนางยักษ์ไปส่งถึงหน้าห้องกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ คนนี้นะครับก็เป็นคุณไอซ์นะครับ ที่เป็นลูกค้าที่มาซื้อนมนางยักษ์ของกลุ่มพวกเรานะครับ ทุกคนมารอดูกันเลยว่า นมนางยักษ์จะถูกปากคุณไอซ์ไหมครับ มาดูกันครับใน 3 2 1
อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อย อันนี้ของจริงปะ อร่อยครับ
อ้าปากอ้าปากคืนคืน
ทุกคนดูนี่สิครับ ขนาดคุณไอซ์ยังต้องมาการันตีว่านมนางยักษ์กลุ่มของพวกเราอร่อยและดีจริงครับ โอเคครับ ช่วงต่อไปจะมานำเสนอการตั้งโต๊ะขายนมนางยักษ์บริเวณห้อง 5.9 ครับ ทีมงานเปลี่ยนภาพได้เลยครับผม นี่ครับ นี่คือโต๊ะขายนมนางยักษ์บริเวณห้อง 5.9 ครับ โดยมีคนขายเป็นคุณป๊อปปวริศนะครับ ต้องบอกเลยว่าคนนี้เก่งทั้งกีฬาแล้วก็เก่งในเรื่องการทำอาหารนะครับ บอกเลยว่ามีความสามารถหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับถูกถ่ายจากลูกค้าที่มาซื้อจริง ๆ เลยนะครับ บอกเลยว่ามีคนมาซื้อมาดูอย่างแน่นหนาเลยครับ ทุกคนก็มาดูวิธีการทำนมนางยักษ์นะครับ ว่าทำอย่างไรครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่หายากมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฮิตอยู่ใน TikTok กันครับ โอเคครับผม ขั้นตอนการจำหน่ายนมนางยักษ์ของกลุ่มพวกเรานะครับ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับผม